ในวันนี้นะครับมีความสำคัญนะครับวันนี้ ห้า มีนาคมเป็นวันที่มีความสำคัญกับบุคคลที่ทำหน้าที่ในแวดวงของสื่อสารมวลชน โดยในช่วงเย็นของวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็จะปฏิบัติภารกิจ โดยจะปาฐกถาพิเศษในหัวข้อรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอบโจทย์ประเทศไทยเนื่องในโอกาสวันนักข่าวนะครับส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เรียกประชุมเพื่อเสนอผลการประชุมเชิงปฏิบัติการตามประเด็นยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐบาลครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเพื่อนำเสนอผลการประชุมเชิงปฏิบัติการตามประเด็นยุทธศาสตร์สำคัญโดยมีรัฐมนตรีที่รับผิดชอบแต่ละยุทธศาสตร์เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงอาทินายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีด้านกระบวนการยุติธรรม โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวช่วงต้นการประชุมว่าการประชุมในวันนี้เป็นการหารือถึงนโยบายสำคัญนอกจาก สิบหก นโยบายหลักที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้ประกอบด้วยการนำสันติสุขสู่ชายแดนใต้ระบบการคมนาคมขนส่งหลักประกันสุขภาพครัวไทยสู่ครัวโลกอาหารฮาลาลฟรี ไวไฟ โครงสร้างราคาพลังงานโครงสร้างการจัดทำบัตรเครดิตเกษตรกรและบัตรเครดิตพลังงานโครงการพลังงานทดแทนและการเพิ่มผลผลิต เอส เอ็ม แอล ทั้งนี้เพื่อให้ทุกฝ่ายมีความเข้าใจตรงกันทั้งเนื้อหาและแนวทางการปฏิบัติโดยจะนำข้อสรุปจากการประชุมในวันนี้ไปดำเนินการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อไป นอกจากนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังขอให้แต่ละกระทรวงทบทวนแผนและนโยบายการดำเนินงานเมื่อทำงานครบหนึ่งปีว่ามีข้อบกพร่องหรือต้องเพิ่มเติมในส่วนใดหรือไม่ สำหรับภารกิจในช่วงบ่ายของวันนี้ครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีผู้แทนพิเศษของนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏานจะเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีในโอกาสเยือนประเทศไทย ส่วนเวลา สิบหกนาฬิกานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประกาศความพร้อมของท่าอากาศยานดอนเมืองที่บริเวณจุดพักรอผู้โดยสารขาออกก่อนขึ้นเครื่องหรือ Holding Area ที่บริเวณอาคารผู้โดยสารหนึ่งท่าอากาศยานดอนเมือง จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปร่วมงานวันนักข่าวและปาฐกถาพิเศษในหัวข้อรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอบโจทย์ประเทศไทยที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตประตูน้ำครับ